ผ้ารุ่นนี้นะคะก็จะทำมาจากตัว Deluxe Nylon นะคะ ซึ่งเป็นผ้าเกรดพรีเมียมของเรานะคะ Deluxe Nylon จะมีข้อดีก็คือ หนึ่ง กันน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วนอกจากกันน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสีนะคะ ที่เขาจะติดทน ทนทาน แปลว่าเราใช้ไปนานๆเนี่ยอายุการใช้งานของน้องเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ได้นานแน่นอน มันเป็นกระเป๋าที่พรีเมียมมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไอมารีวิวช่องให้ดูว่าอะไรทำให้รุ่นก่อนหน้านี้ที่เขาคล้ายกันเนี่ยโซเอาแล้วก็ขายหมดในเวลาอันรวดเร็วนะคะ รุ่นนี้เนี่ย Classic หกสิบหก หรือว่าน้องกระถางปลูกรักนะคะ ต้อนรับเทศกาลแห่งความรักแบบนี้นะคะ ไอให้ดูก่อน รูปลักษณ์ด้านหน้าน่ารักไหมคะพี่ๆ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องนะคะที่เป็นกระดุม magnet ก่อนนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เนาะ ดีไซน์สวยมีโลโก้อยู่ตรงนี้ค่ะ พี่ๆเปิดมาปุ๊บ สังเกตได้เลยว่า magnet จะไม่ได้อยู่ตรงกลาง แต่ magnet เขาจะทำเอาไว้ข้างๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าพี่ๆสังเกตไหมว่าเวลากระเป๋าเราทำ magnet แล้วเราทำแค่ตรงกลางอย่างเดียว เรามีการเปิดใช้งานจริงๆบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ข้างๆเนี่ยกระเป๋ามันมีความเพเยอขึ้นมาใช่ไหมคะ ตรงฝากระเป๋าเนาะ ซึ่ง Hadara ก็เห็น pain point เรื่องนี้แล้วเราก็เลยนี่เลยทำมาเป็นสองฝั่งแบบนี้ให้กระเป๋ามันอยู่ทรงตลอดกาลและนานเทินที่เราใช้มันตลอดอายุการใช้งานนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูช่องด้านหน้านิดนึงนะคะ แบบจัดเต็มเลยนะคะ ช่องด้านหน้าตรงนี้เนี่ย Hadara เลือกที่จะทำเป็นช่องโล่งๆที่ตีเต็มใบแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้พี่ๆเนี่ยสามารถที่จะใส่ของที่เราเนี่ยนะคะหยิบจับบ่อยๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ slim หน่อยเนาะแต่ว่าขนาดใหญ่ได้ เช่น แนะนำเลยก็คือโทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่ว่าพี่ๆจะใส่รุ่นที่ขนาดใหญ่แค่ไหนก็ตาม อย่างอันนี้ไอ้ใส่เป็น Pro Max เอาไว้นะคะ พี่ๆสามารถใส่ได้ หรือบางคนมีโทรศัพท์นะคะ ยี่ห้ออื่นๆที่ขนาดมันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ ข้างหน้าตรงนี้สามารถใส่ได้แบบจัดเต็มเลยนะคะล้วงก็ง่าย หรือบางคนอาจจะใช้ด้านหน้าเป็นที่สำหรับการเก็บแมสนะคะ ข้างๆตรงนี้ไว้พวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งแบบนี้ก็ได้ อันนี้น้องไอรู้สึกว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้าที่นี้ค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้ที่ไอชอบเลยนะคะ ก็คือว่าเขาจะมีช่องด้านข้างแบบนี้มาให้ด้วยค่ะพี่ๆสำหรับรุ่นนี้นะคะน้อง หกสิบหก ของเรานะคะ จะมีช่องด้านข้างแบบนี้แต่ว่าจะไม่ใช่ยางยืดนะคะเนาะอันนี้ให้ดูก็คือเขาจะทำเป็นช่องที่เขามีการเย็บแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะใส่ของนะคะ ขนาดชิ้นที่ไม่ใหญ่จนเกินไปได้ อย่างเช่น เรามีสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างนี้ใส่ได้นะคะพี่ๆ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะพกอย่างอื่นก็ได้นะคะ เป็น hand cream นะคะ พี่ๆมีเป็นลูกอมมีอะไรเป็นยานะคะ เล็กๆที่เราเหน็บแล้วเราแบบเอาง่ายๆวิตามินของเรากระปุกวิตามินใส่เอาไว้ข้างๆตรงนี้ก็ได้เลยนะคะเนาะจัดเต็มมากที่ดูช่องหลักกันนิดนึงค่ะพี่ๆช่องหลักเนี่ยเขาตีมาให้ดูนะคะ คือพื้นที่ฐานกระเป๋ามันค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ยดีไซน์พิเศษของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวมาเปิดดูกันค่ะนะคะ นี่ เนี่ยโล่งมากนะคะ เดี๋ยวไอ้หมุนให้ดูก่อน เนี่ยนะคะ ใส่ของได้เยอะมากนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ เริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนเลย เวลาพี่ๆเปิดมาปุ๊บนะ พี่ๆจะเจอกับช่องที่มีสอง layer เลยนะคะ layer ด้านบนสำหรับรุ่นนี้จะเป็นช่องซิป safety นะคะ ที่เราตีมาเนี่ยเกือบเต็มใบให้เลยนะคะแล้วด้านในเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ถ้าเป็นไอซ์นะ จะใส่สมุดบัญชีธนาคาร ใส่พาสปอร์ตก็ได้เวลาเราพกไปเที่ยวด้วย หรือบางคนอาจจะใส่เป็นจิวเวลรี่นะคะสำหรับแบบว่าอย่างไอซ์ไปทำงานอย่างเงี้ยเนาะแล้วบางทีจังหวะเราอยากจะเออเปลี่ยนสร้อยเปลี่ยนต่างหู อันนี้ก็เก็บได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วยนะคะ ด้านล่างเขาจะ double layer สำหรับรุ่นนี้ปังมากนะคะ มีช่องใส่ลิปสติกมาให้ทั้งหมดเนี่ยสามช่องด้วยกันนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้มีลิปสติกถึง สาม แท่ง แต่เราก็สามารถใส่เป็นยาดมนะคะ เป็น mouth spray ของเราเนี่ย หรือเป็นน้ำหอมขวดเล็กๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ไอโซน cosmetic เนี่ยนะคะเขาทำเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ที่ใหญ่มากพอที่เราจะใส่แป้งตลับใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ สามารถใส่ลงไปได้เลย ไอชอบมาก ไอรู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยนะคะ คือปกติแล้วเวลามันเป็นกระเป๋าทรงประมาณนี้พี่ๆจะรู้กันว่าอย่างมากแบรนด์ส่วนใหญ่เขาจะทำกระเป๋ามาแค่สองฝั่ง มากสุดเลยเนี่ยคือมี สอง ช่อง เป็นช่องซิปอันนึง เป็นช่องล้วงอันนึง แต่ประเด็นก็คือสุดท้ายเวลาเราใส่ลิปสติกหรือเราใส่ของเนี่ย มันก็จะวางอิเหละเขะขะกันอยู่ในกระเป๋าตรงนี้จัดเราไม่ค่อยเป็นระเบียบ เวลาหาของเนี่ยก็ต้องเอามือเข้าไปวนๆ พี่ๆเป็นกันไหมคะ ไอ้เป็นแบบนี้เลยแต่ของ Hadara เนี่ยบอกเลยว่าหมดปัญหานั้นแน่นอนนะคะ แม้กระทั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พี่ๆดูค่ะ เขาจะมีเป็นช่องสำหรับใส่ปากกาหรืออะไรที่ค่อนข้างเรียวหน่อยนะคะ เป็นแบบนี้มีให้ สาม ช่องเลย บางคนอาจจะมีปากกาสำหรับพกไปทำงานด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีเป็นอายไลเนอร์อย่างเงี้ยนะคะ เอามามีการเดี๋ยวเอาไปเติมคิ้วระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะพี่ๆ หรือว่าตรงนี้เนี่ยก็มีช่องล้วงอเนกประสงค์ด้วย แล้วก็รุ่นนี้เขามีสายคล้องกุญแจให้ ไม่ต้องกลัวว่าจะหาของไม่เจอ แล้วพื้นที่ตรงกลางค่ะไอให้ดู นะคะ พื้นที่ตรงกลางคือกว้างมาก เพราะว่าฐานรุ่นนี้นะคะพี่ๆเขามีความลึกอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรหรือว่าประมาณ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือเรียกว่าใหญ่สามารถไอซ์สามารถอย่างนี้เลยนะ เอามือไอซ์เนี่ยเข้าไปทั้งมือแล้ววางไว้เลย แปลว่าใส่ของใหญ่ๆเนี่ยได้ ทีนี้เดี๋ยวมาทดสอบเรื่องของความใหญ่ของเขาว่าใส่พวก iPad ได้ไหมนะคะ ขอเริ่มจาก iPad mini ก่อนละกันนะคะ ไอว่า mini เนี่ยใส่ได้แน่นอน รุ่นนี้นะคะที่โชว์นะคะก็คือรุ่น Classic หกสิบหก นะคะ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้เลยนะคะเนาะนะคะอ่ะอันนี้เนาะก็จะเป็นอันนี้เป็น iPad mini นะคะ ใส่ได้เลย ใส่ได้เลยแล้วก็เหลือพื้นที่ปิดสบายๆ อันนี้คือ iPad mini ใส่ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูเป็นสมุดโน้ตไซส์ครึ่ง เอ สี่ ละกันนะคะ ก็จะเป็นไซส์เขาเรียก เอ ห้า นะคะพี่ๆ อันนี้เนาะสมุดโน้ตหนาๆแบบนี้ใส่ได้ไหมนะคะคำตอบคือใส่ได้นะคะ แล้วก็ปิดได้ตามปกติเลย พกไปทำงานกับเรานะคะ ได้แน่นอน ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของ iPad อันใหญ่นะคะ iPad ใหญ่ตัวนี้ไอขออนุญาตรีวิวเป็น iPad สิบจุดสอง นิ้วนะคะพี่ๆ iPad สิบจุดสอง นิ้วตัวนี้ ใส่ได้ไหมคำตอบคือใส่ได้นะคะ แต่ iPad สิบจุดสอง นิ้วนะ ได้ขออนุญาตปิดแล้วก็เดี๋ยวไอทำให้ดูว่ามันจะพอดีพอดีนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่า iPad เนี่ยจะมีการนูนขึ้นมาบริเวณตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่สามารถปิดซิปได้ตามปกติเลยนะคะ เพียงแค่ถ้าใส่ iPad เนาะขนาด สิบ สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยก็จะมีความแบบว่านิดนึงอะนะคะ ที่มันจะเหมือนกับโผล่ๆขึ้นมาอย่างนี้นิดนึง แต่ว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการนะคะ ตรงนี้เนาะก็เรียกว่าพกพาไปได้หลายโอกาสเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ๆ เอาไปทำงานก็ได้ เอาไปเที่ยวก็ได้บอกแล้วว่าใบนี้เนี่ยเห็นเหมือนว่าจะกระทัดรัดแต่ฟังก์ชันข้างในเนี่ยอลังการพาไปด้วยกับเราได้ทุกที่แน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมีช่องด้านหลังนิดนึงเดี๋ยวไอ้ขออนุญาตให้ดูเป็นอีกหนึ่งช่องที่ลูกค้าเนี่ยเห็นปุ๊บแล้วซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ช่องด้านหลังค่ะนะคะเขาจะทำเป็นช่องแบบนี้มานะคะ ช่องด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆเลยว่าไม่ต้องมีกระเป๋าสตางค์แล้วนะคะ พกใบเนี้ยใบเดียวออกจากบ้านได้เลย เพราะเขาทำเป็นโซนที่กลึ่งเป็น mini wallet มาให้เลยนะคะ ตรงนี้จะมีช่องสำหรับใส่บัตรให้สี่ช่องนะคะ มีช่องใส่บัตรแบบนี้เลยนะสี่ช่อง แต่ว่าความพิเศษก็คือว่าช่องใส่บัตรเขาทำมาค่อนข้างลึกนะคะ บัตรเนี่ยสามารถใส่อันนี้แนวนอนก็ปกติใช่ไหมคะพี่ๆ แต่บัตรเราเนี่ยใส่แนวตั้งได้ด้วย นะคะ ใส่แนวตั้งได้ด้วยนะคะ แล้วมันซ้อนๆกันได้ ส่วนตัวไอเนี่ยมีกระเป๋า Hadara ที่มีตัวใส่บัตรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ไอใส่บัตรได้ประมาณสิบใบ แปลกมากนะคะ โอ้มีมีแค่สี่ช่องใส่ได้สิบใบนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่ๆ ตรงนี้นะคะ เขาจะทำมาเป็นช่องนะคะ ธนบัตรเนาะ ใส่แบงค์ของเราแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่มีสองพอชั่นให้เลยเต็มที่ ดังนั้นเนี่ยการจัดเก็บเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ง่าย แล้วก็ใส่ของได้ครบครันมากๆ พูดง่ายๆใบนี้ใบเดียว ทิ้งไปเลยกระเป๋าเครื่องสำอางไม่ต้องมี เพราะในนี้มีช่องใส่เครื่องสำอางให้เรียบร้อยนะคะ กระเป๋าสตางค์ wallet ไม่ต้องเอามาใส่ให้กระเป๋ามันตุงนะคะ เพราะในนี้เนี่ยมีกระเป๋าสตางค์ไปให้แล้ว พูดง่ายๆนะคะพี่ๆ เหมือนเอากระเป๋าสามใบนะคะ ที่ปกติเราต้องพกทั้งกระเป๋าปกติแบบนี้ใช่ไหมคะ กระเป๋าเงินกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ อันนี้เนี่ยครบจบในใบเดียวนะคะ ใส่ gadget อะไรของเราเนี่ยเต็มที่เอาไปเที่ยวก็ได้นะคะ ใช้ได้ทุกโอกาสเลยหรือพกไปทำงานด้วยเนี่ยก็ดู professional แล้วก็ดูน่ารักที่สุด เรียกว่าถ้าพี่ๆหาของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ตัวเองสักใบไอซ์แนะนำว่ารุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนพี่ๆเนี่ยจะชอบแน่ๆนะคะ